มันเป็นธรรมชาติแต่หัวมันเป็นตอม่วง
มาดูมาอ้นเก็บมะม่วงเอ้ยเก็บใบใบผักบุ้งกันนะคะ พี่น้อง
อืม
พี่น้องแดกข้าวกันเถอะค่ะ
ตามสบายค่ะ
ญาติพี่น้องข้าวยังไม่ได้มียังไม่มีเลย
ป้ากินนี่กับลุงข้าวนี่นะ
โอ้ยจะไปตลาดก่อน
ต้นมากินหีบและ
กินสักก่อน
ไปตลาดมาพุ่นล่ะ
โดเรมอนโดเรมอนโดเรมี่
เอาผักบุ้งไป เอาผักบุ้งไปแช่น้ำไว้กัน
รับประทานอาหารกันก่อน
ผักบุ้งอันสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ แม่จีจะพามาเก็บผักบุ้งนะคะ นี่ผักบุ้งนี่ผักบุ้งเองกินเองปลูกเองนะคะ ไม่ได้ปลูกเราบางครั้งก็ไม่ได้ปลูกมันออกเองก็มีนะคะ เนี่ย
เหยียบเหยียบ
<laughs> นี่ แล้วก็มันก็จะมีแก้วอันอื่นก็ได้หนู
บ่
ผักอันอื่นปอกก็ได้
บ่
เขาจะเอานี่ไปนาบกะ
อืม ผัดน้ำมันหอยเดี๋ยวเอาน้ำมันหอยขวดหน่อยมาอีกสักขวดกัน
นี่ เอาน้ำมันหอยมันผัดใส่น้ำมันหอยมันแล้วก็กินเองเก็บเองอย่างนี้แหละเนาะถ้าผักมันจะได้อร่อย นี่คนเก็บแล้วก็มีแล้วคนเก็บ
โอ้ กำมึง
เก็บหลายๆกา
กำมึงใหญ่แล้วหุ่นว่างอยู่หุ่น
หันแล้วแต่อีหนึ่งหัน ไปป้อยามีอีหนึ่งหันเอาหลายๆกา
น่ะ หุ่นน่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกย้ำเขาจะไปใส่มาม่า ตั้งอีกตั้งอีกตั้งถ้าตั้งหลายๆเดี๋ยวมันก็จะขึ้นหลายๆ ถ้าตั้งหนักๆก็จะขึ้นหนักๆอ่ะธรรมดาของ ของผักบุ้งหรือผักต่างๆนะนะก็แล้วแต่ เอาเก็บที่นี่เก็บตัดอีกตัดอีกตัดเรื่อยๆย้ำมันจะได้ขึ้น
มันบ่มี มันบ่ค่อยมี
ย้ำจะคือตัดผักปังเรานี่
มันบ่ค่อย
แคมน้ำเหนียงบนนั้นดึงลงมาดึงลงมาเลย
ดึงลงมากะตีขึ้นหัวฮะแน่ผักบุ้งขึ้นหัวแน่ ฮะแหน่ ฮะแหน่เออดึงลงมาเลย มันจะขึ้นหัวติ๊กติ๊กกระทางบัตัดมันนะ
มันขึ้นโลด
เอามันจะไปดีน่ะถ้าขึ้นมันก็หัวกับนี่เหียก้ามันนักแหน่หัวนักหัวกับเปิ้งเหียก้า
ตัดโลดตัดให้มันตายซะ
เออ
มันขึ้นหัวนี่
หัวก็นี่หัวแพ้เป็นคนแปลงหัว ตัดออกมาเลยเลยเนื้อต้องยาวผมน้อยก็ได้ล้วน
บ่ยาวเลย
หัวคนรวยหานอนนี่ <laughs> รั้วคนรวยนะคะรั้วคนรวยนะคะ อันนี้ เราบังคับจิตใจเขานะคะเนี่ยบังคับจิตใจเขาให้ถ่ายคลิปให้หน่อย อาหารก้นมาทำไมเนี่ยหันหน้ามาสิคะ รอไม่รอก็ไม่เป็นไรหรอก
ช่วงหันก้นเนาะ
มาดูคลิปนี่สิไอไอ้บัวเหลียวเราไม่ได้เก็บผักหนอกวันนี้เก็บผักบุ้ง เออ เออเมื่อวันนั้นมันไม่แดดเนาะวันนี้ก็ไม่แดด เมื่อวานที่วันวันก่อนที่เราไปเก็บผักบุ้งมันไม่แดดนะหนาววันนั้นน่ะหนาว พากันออกกลางทุ่งนาสิคะหนาว แต่ว่าเมื่อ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 ตอนเย็นเนี่ยไม่ทันเขา เขาเก็บ ไอ้นี่กันเนาะเก็บข้าวโพดกัน ไม่เอาไม่ ไม่รู้จะเอาใครมา นี่เนาะ ก็พ่อค้าหมูปิ้งนี่แหละ มาเก็บผักบุ้งให้นี่เนี่ย เดี๋ยวเราก็ไปใส่ ยำต้มมาม่าก็ได้ เอาไปต้มมาม่าก็ได้ดูนี่หม้อโพรตัว ผักบุ้งเจียงามถ้ามันมันใหญ่กว่านี้มันบางามมันบะลำผักบุ้งเจียลำ ปอละก้าเนาะ อืมปะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุก
อันนี้ของประวานบ่
อืมสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนเก็บด้วยนะคะขอบคุณอ่า
ขอบคุณนะตีน้อยรวยเลย
ดูนาคุณนาคุณนาอันนี้สวยสวย เอาเอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ